สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ลุงนัยอยู่ที่อเมซอน ปั๊มปตท 418 ครับ ไม่ปั่นแล้วครับวันนี้ เหนื่อย เหลือเกิน พามาชมหนุ่มๆปั่นกันครับ รอจุกครับ
สวัสดีครับ
กำลังเพิ่มพลังครับ เป็นไงมั่ง
โดบก่อนครับ
โดบก่อนใช่ไหมเม่นครับน้องเม่น
พลังโดย
เพิ่มพลังเหมือนกันนี่
เพิ่มน้ำตาลหน่อย
ฟิต น้องมังครับน้องมังอ๋อน้องมังแอบน้องมังแอบ นี่หมอปาล์มครับหมอปาล์มหมอปาล์มไม่เพิ่มพลังหน่อยเลยครับ
เพิ่มมาแล้ว
อ๋อเพิ่มมาแล้วเตรียมพร้อม
พร้อม เชือด
เสือแม่ เสือแม่บอกสบายสบายครับ <laughs> น้องหมิงครับน้องหมิง น้องหมิงเป็นไงมั่งลงจากเขามา สบายเขาครับนี่น้องยะครับน้องยะ วันนี้พร้อม น้องเหวินครับน้องเหวิน
หัวอยู่เนี่ยหัวละวันนี้
เจ๊สายเขา
วันนี้น้องชนครับน้องชนน้องชนก็พร้อมครับมาพร้อมด้วยถังน้ำมันอันใหญ่ นี่วันนี้น้องเจ๊ครับน้องเจ๊
เจ๊สายเขาครับเจ๊สายเขา เจ๊สายเขา ดูเสื้อก่อนครับ
นี่
น้องเจ๊นี่
โดนทิ้ง เดี๋ยวโดนทิ้งแน่
เวลาอยู่บ้านก็บ่นถึงแต่เดะแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ น้องเอครับ น้องเอวันนี้ หลังจากลงเขามาเป็นไงมั่งครับ
เหนื่อยมากครับ
ฝึกยุทธมา
ยังไม่ได้ปั่นเลยตั้งแต่ลงเขามา
ยังไม่ได้ปั่นมาเลย ตัวเล็กน้องอะไรครับ
สายเขาครับสายเขาครับน้องกิจสายเขา
น้องกิต
เอาอีกไหมครับสายเขา
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วน้องกิตครับนี่
ไม่เอาแล้วสายเขา สายคลาสสิกว่ะ โดนเขาดอกนี้กูยอมแล้วว่ะ สวัสดีครับ
นี่อย่าฝักครับ
ผมทุกสายครับ
นี่ทุกสายเหมือนกัน กี่วันแล้วครับหยุดไปหลังจากลงเขามา
วันนี้วันแรกเลยครับ
Rain for Child Run เหรอ Rain for Child Run หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อยนี่คนนี้สุดหล่อครับ บังนบเราเองครับ คนหนึ่งครับขาแรง ขาแรงประจำ418ครับครูดิงครับโอ้โห นี่
ลุงในมาเพื่อ
มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะครับ คนนี้กล้ามเป็นมัดๆครับ ให้ดูครับให้ดู
ไม่มี
ดูสรีระครับโอ้โห
ไม่ จัดก่อน
นี่
เช็คท่าไม่ทัน
แพนด้วยแพนด้วยแพนด้วย
เอาใครอยากทำอะไรทำเลยครับ
แพนด้วยเร็ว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 แพนด้วยเร็ว
ไม่มีให้ทำ
ไม่มีอะไรทำใช่ไหม
เอา
เดี๋ยวคนพอผ่านป้อมนะครับ
ต้องดูหัวแถวโอ้โห
หัวแถวต้องดูหางแถวว่ามาพร้อมหรือยังค่อยเล่น
หางแถวต้องดูหัวแถวว่า
อย่าเล่นก่อนเพราะหางแถวกระตุกไม่ทัน
พร้อมหรือเปล่าแหม
นะครับ วันนี้เอาสนุกนะครับไม่เอาเร็วขอร้อง ผมรีบครับ ฮะผมรีบเหรอโอเคถ้ารีบต้องมาตี
ตกลง
4ครับ
วันนี้สนุกแต่ไม่เร็ว
ครับ
อีกแล้ว ล่ะครับ เดี๋ยวเราก็จะตามไปดูครับ ให้สนุกครับครูดิ้ง นี่ไปกันแล้ว
ผู้สูงวัย
พี่นานครับโอ้โหดูเหงื่อครับ
ได้ 54 กิโล